สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ไม่รู้นึกอย่างไร จู่ๆเขาก็เดินไปหานาง แล้วช่วยหญิงสาวสวมเสื้อคลุม ทั้งคู่นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ท่านอ๋องช่วยอนุสวมเสื้อคลุมหรือ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ในไม่ช้าทั้งคู่ก็ให้เหตุผลกับตัวเอง ในสิ่งที่เกิดขึ้น ไปเซียงซิวคิดว่าเป็นวิธีขอโทษของเขาสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ในขณะที่หลงเหิงคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เขาจะสวมเสื้อให้ผู้หญิงของเขา แล้วมันจะผิดแปลกตรงไหนกัน ในเมื่อผู้ชายบางคนช่วยสตรีถอนขนคิ้วเสียด้วยซ้ำ สิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้มากเกินไป พอคิดมาถึงตอนนี้ เขาก็จัดแจงท่ายืนให้นางใหม่ เพื่อจะได้สะดวกต่อการช่วยนาง ผูกสายเสื้อคลุม สีหน้าเย็นชาประดุจน้ำแข็งกับสายตาที่แฝงความอบอุ่นอยู่บางเบา ช่างเป็นความขัดแย้งที่ทำให้ป๋ายเซียงซิวรู้สึกอึดอัด อยากรู้จริง คิดจะช่วยทั้งทีทำหน้าให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ รู้ไหมว่าพอท่านทำหน้าบึ้งแล้ว น่ากลัวมาก ทว่าการกระทำของหลงเหิงก็ทำให้ป๋ายเซียงซิวประทับใจอยู่ไม่น้อย นางกระชับเสื้อให้แนบลำตัว แล้วเอ่ยขึ้นว่า หม่อมฉันทำเป็น เออ หมายถึงหม่อมฉันทำเองได้เพคะ อยู่กันตามลำพัง เจ้าไม่จำเป็นต้องมากพิธีหรอก น้ำเสียงเปี่ยมพลัง แต่แฝงด้วยความเสน่หา ท่าทางของเขาราวกับว่าเมื่อคืนทั้งคู่ผ่านศึกกันมาเรียบร้อย แต่ที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไปไม่ถึงไหนเลยอ๋อแน่นอนว่าไม่นับรวมเรื่องพิลึกพิลั่นเมื่อเช้านี้นะ มาคิดดูอีกทีเขาฝันเรื่องอะไรนะ ทำไมถึงทั้งบีบทั้งหยิกก้นนางแรงขนาดนั้น จนตอนนี้ยังเจ็บก้นอยู่เลย จะช้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ หญิงสาวยังไม่มีเวลาเปิดบั้นท้ายตัวเองดู หลังจากแต่งตัวเสร็จ ป๋ายเซียงซิวก็เรียกเสี่ยวซือกับเสี่ยวหวนเข้ามาในห้อง สองสาวใช้เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มกว้างเต็มใบหน้า ท่าทางดีใจจนผิดปกติ แค่ข้าจะโดนเขมือบนี่ พวกเจ้าหลิงโลดกันขนาดนี้เลยหรือ จะต้องให้พูดไหมว่ายังไม่ถึงไหนเลย แม่สองสาวเนี่ยจะซื่อไปไหมนี่ เห็นหรือเปล่า ที่นอนสะอาดเอี่ยมอ่อง ลองไปดูก่อนเลย แล้วจะรู้ว่าที่ดีใจน่ะเร็วเกินไป แต่เป็นเรื่องไม่เหมาะสม หากนางจะอธิบายให้ทั้งสองฟัง ในขณะที่หลงเหิงยังอยู่ในห้อง ไปเซียงซิวจึงต้องปล่อยไปตามน้ำ นางนั่งคอตกอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แต่แค่นั่งก็สร้างความเข้าใจผิดได้แล้ว เพราะเพียงนางหย่อนก้นสัมผัสเก้าอี้ หญิงสาวก็สะดุ้งโหยงทันที โอ๊ย ไปเซียงซิวร้องดังลั่น สงสัยก้นนางต้องช้ำแน่ๆ ก็อีกฝ่ายเล่นขยำแบบไม่ออมแรงเลย หลงเหิงตกใจเมื่อได้ยินเสียงร้องของนาง เขาพยายามนึกว่าหญิงสาวเจ็บตรงไหน พอนึกออกก็กระแอมเบาๆ ก่อนหันไปสั่งสาวใช้ที่ทำหน้างุนงงอยู่ ไปเอาหมอนรองมาให้นายหญิงของเจ้า พอหลงเหิงพูดจบ ตอนแรกไปเซียงซิวก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่อเห็นสองสาวใช้มองมาด้วยท่าทางทะเล้น นางก็ยิ่งเขินอายมากขึ้นไปอีก หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอกอยู่แล้ว ส่วนตัวต้นเหตุนะหรือ ทำไมท่านถึงหัวเราะอีกแล้ว มีอะไรน่าขำนักหรือไง ท่านเป็นอะไรมากไหม ทำให้ข้าอับอายได้ ท่านคงดีใจมากสินะ อาจเป็นเพราะตะกอนของความขุ่นเคืองใจเมื่อเช้านี้ยังคงอยู่ พอได้ยินเขาหัวเราะอีกแล้ว อารมณ์นางจึงขุ่นมัวขึ้นมาใหม่ หญิงสาวตวัดสายตาไปทางท่านอ๋อง ด้วยแววตาอาฆาตมาตร้าย แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้าม เฮ้อ ดีเหลือเกิน ในที่สุดกระต่ายป่าตัวน้อยก็กัดเป็นแล้ว ดูสิ นางมองเขาด้วยสายตา อืม ยั่วยวนใจ หลงเหิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดนข่มขู่ทางสายตาแม้แต่น้อย กลายเป็นว่ามันทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น จนต้องเดินออกจากห้องไป ชายหนุ่มกลับไปห้องส่วนตัวเพื่อล้างหน้า โดยมีซูเอ๋อคอยช่วยเหลือ เมื่อแต่งตัวในชุดใหม่เรียบร้อย เขาก็ให้คนจัดสำรับอาหารเช้า เพื่อกินร่วมกันกับปายเซียงซิว ส่วนปายเซียงซิวหลังจากชายหนุ่มออกจากห้องไปแล้ว นางก็นั่งทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ท่าทางที่ตนเองแสดงออกเกินกว่าเหตุไปไหม แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ถือสานาง ดังนั้นคงไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะยังไงคนผิดก็คือเขานั่นแหละ ทั้งสองคนมาเจอหน้ากันอีกครั้งที่โต๊ะอาหารเช้า บนโต๊ะมีอาหารซึ่งก็คือโจ๊ก และของว่างวางรออยู่ก่อนแล้ว ไปเซียงซิวหิวจัด นางกินโจ๊กหมดไปสองชามจนอิ่ม ตอนที่หญิงสาวอยู่ในโลกเดิม นางกินหมั่นโถสี่ลูกกับโจ๊กหนึ่งชามได้อย่างสบายๆ แต่ร่างเนี้ยหากเป็นยามปกติ จะกินอย่างกับแมวดม ถึงนางจะมาอยู่ในร่างนี้ได้สักระยะแล้ว ก็ยังไม่ชินอยู่ดี แต่วันนี้โจ๊กสองชามถือว่านางกินได้เยอะแล้ว หญิงสาวลูบท้องตั้งใจจะออกไปเดินเล่นเพื่อช่วยย่อยอาหาร ถึงอย่างไรนางก็นั่งไม่ได้นาน เพราะบั้นท้ายยังคงเจ็บอยู่ หลังจากที่โดนหยิกโดนขยำมาขนาดนั้น หลงเหิงเองตั้งใจจะพาไปเซียงซิวไปเดินเล่นชมทิวทัศน์ที่งดงาม นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพานางมาคฤหาสน์หงฟงแห่งนี้ เพื่อให้นางได้พักผ่อนอย่างเบิกบานใจ แต่น่าเสียดายก่อนที่ทั้งสองจะออกจากเรือน ก็มีบ่าวมารายงานเกี่ยวกับสาวใช้คนใหม่ หยวนเอ๋อป่วย ไม่มีใครสงสัยว่านางไม่ใช่สาวใช้ธรรมดา แต่หลงเหิงรู้เขาจึงไม่อาจนิ่งดูดายได้ เพราะหากนางป่วยหนักจนตาย จะต้องมีปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอน เขาจึงต้องไปดูอาการนางเสียหน่อย ชายหนุ่มไม่อาจให้ไปเซียงซิวไปเยี่ยมแม่นางหลินแทนได้ เพราะเขารู้ดีว่าด้วยนิสัยของไปเซียงซิวแล้ว นางจะต้องทำตัวนอบน้อมต่อหญิงผู้นั้น ถึงเขาจะรู้ว่านางทำถูกต้องที่รักษามารยาทและรู้จักการวางตัวเป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นการให้เกียรติเขาด้วย แต่เขาก็ไม่อาจทำใจให้ผู้หญิงของตนต้องยอมเป็นเบี้ยล่างให้กับหญิงอื่น ไปเซียงซิวเป็นผู้หญิงของเขา หน้าที่เขาคือปกป้องนางในทุกเรื่อง เขาไม่ต้องการให้นางทำร้ายความรู้สึกตนเองเพื่อคนอื่น ผู้หญิงของเขาไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้ใคร ไปเซียงซิวไม่ได้ล่วงรู้ความคิดของหลงเหิงเลย หลังจากหลงเหิงแยกตัวไปแล้ว ไปเซียงซิวก็ออกไปเดินเล่นชมทิวทัศน์ โดยมีเสี่ยวซือและเสี่ยวหวนติดตามไปด้วย หญิงสาวหยุดยืนมองต้นหงฟงที่มีใบสีแดงสวย ความงามของมันสามารถสะกดสายตาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทันใดนั้นนางก็เหลือบเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ คนผู้นั้นมีรูปร่างสูงสง่าที่ผสมผสานกันระหว่างความบึกบึนของบุรุษและความงามระหงเฉกเช่นสตรี หากมองจากด้านหลังก็เดาได้ว่าเป็นร่างของสตรีรูปงาม ไม่ใช่สิ ชายหนุ่มรูปงาม หากเป็นหญิงสาวคนอื่น อาจจะสงสัยว่าหน้าตาของชายผู้นี้เป็นอย่างไร แต่สำหรับไปเซียงซิวแล้วให้ตายนางก็ไม่อยากเจอผู้ชายคนนี้ ในเมื่อนางรู้อยู่แล้ว จากที่เคยอ่านนิยายว่าเขาเป็นใคร ดังนั้นแค่ไปเซียงซิวเห็นแค่แผ่นหลังของเขา นางก็ถึงกับนิ่งงัน เบิกตาโตค้างหน้าตาตื่นทันที ชายที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง ก็หันกลับมามอง ภาพที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรีบเดินหนีไป พร้อมกับมีสาวใช้สองคนติดตามอยู่ด้านหลัง เพียงมองด้านข้างเขาสรุปได้เลยว่า นางต้องเป็นโฉมงามคนหนึ่ง ประหลาดมาก เหตุใดนางจึงรีบหนี ทั้งที่ยังไม่เห็นหน้าข้าเล่า ผู้หญิงอะไรพิลึกจริง หากเดาไม่ผิดนางจะต้องเป็นอนุคนโปรดของหลงเหิงแน่ ได้ยินมาว่าหลงเหิงพาผู้หญิงคนนี้ไปไหนมาไหนด้วยตลอด ถึงนางจะเป็นแค่อนุ แต่เขาก็อาจใช้ประโยชน์จากนางได้ในภายภาคหน้า ดังนั้นเขาจึงถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพ แม่นาง เจ้าหลงทางอยู่ในคฤหาสน์หงฟงเช่นนั้นหรือ บางทีข้าอาจช่วยนำทางให้ได้นะ มุกเก่าชัดๆ ทำไมเขาถึงใช้คำพูดเดียวกับที่จีบนางเอกในนิยายเลยล่ะ คิดได้แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรใหม่กว่านี้หรือ ไม่ ไปเซียงซิวตอบกลับสั้นๆ ไม่แม้แต่จะหันหน้ามามองเสียด้วยซ้ำ นางยังคงเดินห่างออกไปเรื่อยๆ หญิงสาวผู้นี้เป็นอะไรไป นางทำตัวผิดปกติมาก เขายังไม่อยากยอมแพ้ รีบเดินตามแล้วตะโกนถามต่อ แม่นาง เจ้าจะไม่ให้เกียรติหยุดพูดคุยกันหน่อยหรือ ข้าจะต้องสนเรื่องนั้นด้วยหรือ ที่เดินหนีอยู่เนี่ยยังไม่ชัดเจนอีกหรือไง แต่หญิงสาวลืมไปว่า ชายผู้นี้เป็นปีศาจร้ายจำแลงมา แล้วใครเล่าจะคาดเดาจิตใจของปีศาจได้ โอ๊ย จู่ๆ นางก็รู้สึกเจ็บแปบที่ด้านหลังเขา จากนั้นก็ล้มลงไปกองกับพื้น เขาต้องลอบทำร้ายนางแน่ ไม่มีทางที่อยู่ดีๆ นางจะล้มลงไปโดยไร้สาเหตุ ยังไม่ทันได้เห็นหน้ากันชัดๆเลยด้วยซ้ำ เขาก็ลอบทำร้ายนางแล้ว ช่างน่าเศร้าเสียจริง ที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ เจ้าคนที่ลอบทำร้ายนางรีบโผล่เข้ามาหา แสดงท่าทีว่าห่วงใย ถึงกับถามเสียงนุ่มนวลอีกด้วย แม่นางเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า แคกแคก เขาไอเล็กน้อย จากนั้นก็ยื่นมือมาให้นาง เจ้าปีศาจบ้าปัญญาอ่อน ยังเสแสร้งทำเป็นชายหนุ่มผู้บอบบาง ทั้งๆที่ตัวเองไม่ต่างจากเสือร้ายได้อีกนะ เจ้าช่างทำตัวให้ข้ารู้สึกคลื่นไส้ แต่เมื่อนางเงยหน้าแล้วสบตากับอีกฝ่าย ก็ยากที่จะทำเป็นไม่สนใจเขาได้อีกต่อไป แย่แล้ว เผลอมองจนได้ นางรู้อยู่แล้วว่าผู้ชายผู้นี้มีรูปโฉมที่งดงามมาก งามจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนที่งดงามได้เพียงนี้ ราวกับมีแสงเรืองรองอยู่รอบตัวเขา เพียงแค่ได้เห็นหน้าก็ยากที่จะทำใจเกลียดอีกฝ่ายได้ลง คนส่วนมากที่เห็นหน้าเขาจึงมักจะหลงไหลในรูปโฉม พร้อมมอบความเป็นมิตรให้โดยไม่ลังเล บางคนถึงกับมอบความไว้วางใจให้เขา แต่นั่นก็เป็นเพียงภาพลวงตาของชายหนุ่มผู้งดงาม ยากที่จะมองผ่านเข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริง ข้าไม่เป็นไร นางไม่ยอมจับมือที่เขายื่นมาให้ แต่กลับยื่นมือให้เสี่ยวซือแทน โดยที่คาดไม่ถึงว่าสาวรับใช้ของนางจะจ้องชายผู้นี้จนตาค้าง หญิงสาวไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหยิกคนสนิทเบาๆ ให้ตื่นจากภวังค์ นางจำต้องยอมรับว่าชายผู้นี้งดงาม เหมือนที่นิยายบรรยายไว้จริงๆ หากเขาอยู่ในเสื้อผ้าของสตรี ความงามของเขาสามารถเทียบเคียงกับนางร้ายไปเซียงสิวได้เลย แม่นางเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัว ข้าเป็นแขกของที่นี่ ข้าสามารถช่วยเจ้าหาทางกลับได้ เขาแซงทำเป็นไม่รู้ว่านางคือใคร ปฏิบัติต่อหญิงสาวราวกับว่า นางเป็นแขกอีกคนหนึ่งที่เจ้าของบ้านให้เข้ามาพักอาศัย ความจริงอย่างหนึ่งของคฤหาสน์หงฟงก็คือ สถานที่แห่งนี้สวยงามและมีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นอย่างมาก นักประพันธ์และจิตรกรหลายคนจึงมักจะขออนุญาตเข้ามาพักที่นี่ ไม่จำเป็น นางตอบแค่นี้ไม่ได้อธิบายอะไรต่อ เพราะมัวแต่หาหนทางจะสลัด เจ้าปีศาจร้ายหน้าสวยคนนี้ออกไปให้พ้นทาง ทว่าชายหนุ่มกลับไม่ปล่อยหญิงสาวไปง่ายๆ เขาส่งยิ้มให้พลางแนะนำตัวเองว่า ข้ามีนามว่าต้วนหวินยิง ข้ามิใช่คนที่ไม่น่าไว้ใจ ข้าเพียงต้องการช่วยเหลือเจ้าด้วยความหวังดีเท่านั้น ดวงตาของต้วนหวินยิงเป็นประกายเล็กน้อย หญิงผู้นี้ช่างงดงามไร้ที่ติ แต่นางค่อนข้างถือเนื้อถือตัวมาก ทั้งที่เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีราวกับว่าเป็นปีศาจร้าย ถ้าเช่นนั้นทำไมนางถึงต้องหนีเมื่อเจอเขาเล่า ผู้หญิงส่วนมากที่เขาเคยพบ แม้กระทั่งพวกผู้หญิงที่เป็นภรรยาเอกของจวนต่างๆ ทุกคนก็อยากจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาทั้งนั้น ด้วยรูปลักษณ์ที่ดึงดูดใจของเขา ต้วนอิ่นยิงไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น พวกผู้ใหญ่ก็พร้อมจะวิ่งเข้าหา แต่นี่นางเป็นแค่อนุ ทำไมถึงทำตัวต่างออกไป หญิงผู้นี้ทำเหมือนต้องการหลบหน้าข้า ทั้งที่เขากับนางก็ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน นอกจากที่เขาสกัดจุดนางจนล้มไปเมื่อครู่แล้ว เขายังนึกไม่ออกว่าไปทำอะไรให้นาง ว่าแต่นางดูเหมือนจะไม่มีวรยุทธ์ นางคงไม่รู้สาเหตุที่ตัวเองล้มใช่หรือไม่ เขานึกถึงสาเหตุหนึ่งที่พอจะเป็นไปได้ขึ้นมาทันที หรือว่าหลงเหิงจะรู้ความจริง ว่าเขาเป็นใคร แล้วบอกให้นางอยู่ห่างจากเขาเอาไว้ หากเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าหลงเหิงไม่ได้เก่งกล้าแค่เรื่องวิชายุทธ แต่ชายผู้นี้ยังเป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลมมากที่สุดคนหนึ่งอีกด้วย แผนการที่เขาวางไว้อาจจะพังพินาศได้ ดังนั้นเขาคงต้องหยุดการกระทำที่เสี่ยงกับการเปิดเผยตัวตนให้อีกฝ่ายรู้ ถ้าเช่นนั้นข้าต้องขอตัวก่อน โปรดเดินกลับด้วยความระมัดระวัง ตวนอิ่นยิง โค้งตัวให้นางอย่างสุภาพ เพื่อให้สมกับภาพลักษณ์บัณฑิตที่น่าเลื่อมใส จากนั้นก็เดินจากไป ส่วนไปเซียงซิว หญิงสาวรู้ดีอยู่แล้วว่าการกระทำทั้งหมดเป็นแค่การเสแสร้งของชายผู้นี้ แต่สิ่งที่นางไม่รู้ก็คือเหตุใดจู่ๆเขาก็ขอตัวจากไปง่ายๆ หญิงสาวรู้สึกโล่งอกที่เขาเลิกก่อกวนนางเสียที เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของหลงเหิง ชายหนุ่มขมวดคิ้วแน่น ความงามของไปเซียงซิวทำให้บุรุษนับไม่ถ้วนพยายามหาวิธีเข้าหานาง แม้ว่าหญิงสาวจะวางตัวได้เหมาะสมตลอดเวลา โดยการรักษาระยะห่างไว้ อีกทั้งท่าทางยังดูสุขุมกว่าสาวรับใช้อีกสองคนข้างกายมาก แต่นางก็ยังทำให้อีกฝ่ายหลงเสน่ห์ได้อยู่ดี แม้ว่าต้วนอิ่นยิงจะเป็นผู้มีพรสวรรค์มากมาย แต่เขาก็เป็นคนที่มีวินัยมาก ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยมีข่าวลือว่าไปเกี้ยวพาราสีหญิงใด ดังนั้นท่าทีของเขาที่มีต่อไปเซียงซิววันนี้จึงดูผิดปกติมาก ท่านต้วน วันนี้ท่านคงว่างแล้วสินะ หลงเหิงเอ่ยขึ้น ขณะที่ก้าวไปหาอีกฝ่ายช้าๆ ต้วนอิ่นยิง หยุดยืน หันมาส่งยิ้มให้ พางตอบกลับไปว่า สองสามวันที่ผ่านมาข้ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ จึงไม่สามารถออกมาชื่นชมใบของต้นหงฟงได้ แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า หากปล่อยให้ฤดูใบไม้ร่วงผ่านไป ก็คงหมดโอกาสเสียก่อน วันนี้จึงได้ออกมาชื่นชมความงาม เมื่อคู่ต้องขอบใจท่านมากที่เป็นธุระให้ สตรีผู้นั้นเป็นคนของจวนลี่อ๋อง หลงเหิงเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชา เช่นนั้นหรือ ไม่น่าแปลกใจที่นางวางตัวได้ดี ต้วนอิ่นยิงยิ้มมุมปาก หลงเหิงเหลือบมองต้วนอิ่นยิง ก่อนจะเบนสายตาไปทางอื่น เขาอดโมโหไม่ได้ เพียงเพราะเห็นปายเซียงซิวกับชายผู้นี้อยู่ด้วยกัน โดยที่ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าอารมณ์ประหลาดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแบบนี้ เรียกว่าอาการหึงหวง สิ่งที่ชายหนุ่มรู้ก็คือ เขารู้สึกแย่มาก ตามปกติแล้วทุกครั้งที่หลงเหิงและต้วนอิ่นยิง มีโอกาสได้พบกัน ชายทั้งสองจะพูดคุยกันยาวนาน เพื่อล้วงความลับของอีกฝ่าย ทว่าวันนี้หลงเหิงไม่มีอารมณ์นี้เอาเสียเลย สิ่งเดียวที่เขาอยากทำก็คือ จับตัวไปเซียงซิวมาขังไว้ เพื่อที่นางจะได้ไม่ต้องไปเจอชายอื่นอีก แต่นั่นเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เมื่อกลับเข้ามาด้านในแล้ว อารมณ์ของหลงเหิงก็เย็นลง เมื่อได้เห็นใบหน้าของไปเซียงซิว ชายหนุ่มเดินเข้าไปหา ลูบแก้มนางอย่างเบามือแล้วถามว่า เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ ไปเซียงซิวนั่งเหม่อลอย นางมัวแต่พยายามนึกให้ออกว่าเนื้อเรื่องในนิยายเขียนไว้อย่างไรบ้าง จึงไม่รู้สึกตัวเลยว่าเขาเดินเข้ามาในห้องแล้ว หญิงสาวเพิ่งได้สติกลับคืนมา เมื่อมือของเขาสัมผัสที่แก้มนาง ไปเซียงซิวมองหลงเหิง เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงงุนงง ท่านอ๋องว่าอะไรนะเพคะ ท่าทางสับสนของนางทำเอาหลงเหิงถึงกับไปไม่เป็น เขาจึงรีบเปลี่ยนเรื่องโดยเสนอขึ้นมาว่า บางทีเจ้าอาจจะอยากออกไปเดินเล่นบ้าง ไปเพคะ ออกไปเดินเล่นย่อมดีกว่านั่งจับเจ้าอยู่ในห้องแน่นอน อย่างน้อยยามที่อยู่ข้างนอก นางก็พอจะหลบสายตาแสดงความเป็นเจ้าของของเขาได้บ้าง หลงเหิงสลัดความขุ่นเคืองใจที่เจอมาก่อนหน้านี้ จะมาพบนางทิ้ง แล้วพาผู้หญิงของเขาออกไปเดินเล่นชมทิวทัศน์ ถึงวันนี้อากาศจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ตัวเขาเองก็ยังเพลิดเพลินใจกับการเดินเล่นครั้งนี้ ขนาดลมแรงพัดผ่าน ชายหนุ่มก็ยังรู้สึกว่าสดชื่นมาก ฮัดชิ่วปลายเซียงซิวจามอย่างแรง สองสามวันมานี้อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าหน้าหนาวกำลังจะมาเยือนในไม่ช้า หลงเหิงเห็นท่าทางหญิงสาวก็ครุ่นคิดพักใหญ่ กว่าจะรู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไร ชายหนุ่มหันไปสั่งบ่าวรับใช้ที่ติดตามมาด้วย ไปเอาเสื้อคลุมมาให้นายหญิง เพิ่งจะจบประโยคเสี่ยวหวนก็รีบวิ่งไปหยิบเสื้อคลุมทันที หลงเหิงค่อยๆถอดเสื้อคลุมของเขาออก แล้วคลุมลงบนไหล่ไปเซียงซิว จากนั้นชายหนุ่มก็หันไปทางอื่น ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เขากำลังแสดงความเป็นสุภาพบุรุษงั้นหรือ หากเป็นชายหนุ่มสมัยใหม่ก็คงเป็นวิธีที่บ่งบอกว่าเขาใส่ใจ ถ้าเช่นนั้นทำไมเขาต้องทำท่าเขินอายด้วยล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นางต้องยอมรับว่าถึงบุคลิกของท่านอ๋องจะดูไม่ใช่คนที่นุ่มนวลอ่อนโยน แต่เขาก็ใส่ใจและห่วงใยผู้หญิงของเขาอยู่เสมอ อ้อ แม่นางหลิน เป็นอย่างไรบ้างเพคะ อ่าละค่ะเพื่อนๆค่ะ นางเอกของเรากำลังซึ้งๆอยู่กับการกระทำของพระเอกอยู่ดีๆนะคะ ในใจคิดโน่นนี่ แต่คำพูดที่ออกมาก็ไปถามถึงคนอื่นอีกแล้วค่ะ ถามถึงแม่นางหลินนะคะ ซึ่งตอนนี้มาอยู่ในคฤหาสน์หงฟงเนี่ย ปลอมตัวมาในฐานะของคนรับใช้ ซึ่งนางก็รู้สึกโกรธมากเลยเนาะ สำหรับยาย คุณหนูหลินนะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปพระรองอีกตัวหนึ่งก็ออกมาแล้วนะคะนี่มัน <laughs> นี่มันอะไรกันนะคะตัวละครเพิ่มมาเยอะแยะแต่ว่านางเอกกับพระเอกก็ยังไม่ได้อุ่นเตียงกันสักทีนะคะพวกเราก็รอรอค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ